สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวกันนะครับ สั่งมาใหม่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าข้างในจะเป็นอะไรนะครับ แกะเลยครับ นี่ สั่งมานะครับ Toptacpro นะครับ small tool pouch นะครับ เป็นเครื่องมือกล่องใส่เครื่องมือขนาดเล็กนะครับ อันนี้ก็ สั่งมาจาก Toptacpro นะครับ จาก แอปส้มนะครับ ห่อมาอย่างดีเลยนะครับ วางไว้ก่อน เดี๋ยวมาแกะดูกันนะครับว่าข้างในจะมีอะไรให้นะครับ ก็จะเป็นถุงซิปล็อกกันน้ำนะครับ แกะออกมา ถุงซิปล็อกกันน้ำ อันนี้ก็จะมี ใบคู่มือนะครับ รายละเอียด แล้วก็เป็น ซองขนาดเล็กนะครับ ลาย MultiCam นะครับ เนื้อผ้าก็ดีอยู่ครับ เอ่อ small tool pouch นะครับ Toptacpro นะครับ เป็นลาย MultiCam Black นะครับ ก็จะมีรายละเอียดบอกอยู่นะครับ มีป้ายบอกอยู่ มี คิว อาร์ Code ให้สแกนนะครับ ดีนะครับ เป็นซองใส่เครื่องมือขนาดเล็กนะครับ เอ่อ เนื้อผ้าน่าจะเป็นผ้า Cordura ห้าร้อย ดี นะครับ ข้างหลังเป็น ช่องนะครับ นี่เอาไว้ สอด ร้อยลงไปได้นะครับ เดี๋ยวเรา มาประกอบติดเข้ากับตัวนี้ที่เราเคยสั่งมาแล้วก็รีวิวไว้คราวที่แล้วนะครับ สีเดียวกันเลย MultiCam เดี๋ยวไปเอาอุปกรณ์ก่อนนะครับ ว่าใส่ได้ไหม ไปกันครับ นี่นะครับ หลังจากที่เราไปเอา Leatherman มาเตรียมไว้ลองใส่ดูแล้วครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นตัวซองเป็นผ้า Cordura ห้าร้อย ดี นะครับ Toptacpro ลาย MultiCam Black นะครับ เนื้อผ้าก็ดูแข็งอยู่นะครับ ตรงนี้คือ ตัวเสียบช่อง MOLLE นะครับ เดี๋ยวนี้เป็นระบบแบบนี้แล้วนะครับ อันนี้เป็น แท็กนะครับ คล้ายๆแท็ก เอาไว้ผูกแล้วก็ปิดฝานะครับ กันอุปกรณ์หล่นนะครับ อันนี้ก็จะเป็น Toptacpro นะครับ small tool pouch นะครับ อันนี้คือซองใส่นะครับ ซองใส่ เดี๋ยวเรามาประกอบร่างกับกระเป๋าตัวนี้เลยนะครับ แกะ ถอดสาย คาดอกออกก่อนนะครับ จะได้สะดวกนะครับ แกะออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เหมือนคล้ายๆแบบ ที่เกี่ยวเอี้ยมเรานะครับ เรา นี่ใส่ให้ดูเลย ก็จะอยู่อย่างนี้ เราก็จะติดฝั่งซ้ายก็ได้ ฝั่งขวาก็ได้ แล้วแต่เราจะชอบนะครับ ฝั่งซ้ายก็ได้ ฝั่งขวาก็ได้นะครับ แต่ว่าฝั่งขวาเรามีที่ห้อยกุญแจแล้วนะครับ เราก็จะมาติดฝั่งซ้ายแทน ตรงนี้ สีเดียวกับตัวกระเป๋าเลยนะครับ MultiCam นะครับ เดี๋ยวมาประกอบสายกันนะครับ เราก็เล็งช่องนะครับ นับช่องเทียบว่าให้อยู่ระยะประมาณไหนนะครับ ประมาณนี้กำลังสวยนะครับ ถ้าต่ำลงไปบังมันก็จะปิดแถบก้ามปูนะครับ นี่อันดับแรกเลยเราก็จัดทรงเสร็จแล้วเล็งเสร็จแล้วก็เสียบเลยครับ นี่ดันลงไป อย่างนี้ ดึงให้สุด เข้าช่องแรกนะครับ คือช่องนี้นะครับ ดันให้สุด ปึ๊ดก็ให้ แล้วก็มาเข้าช่องสองคือช่องนี้นะครับ ช่องล่างมีสามช่อง เข้าเข้าไป นี่นะครับ จะเหลือช่องสุดท้าย ตรงนี้ สุดแล้ว พลิกกลับ พลิกกลับ พลิกกลับเสร็จดัน ดันเข้าไปครับ พลิกกลับเสร็จดันเข้าไปก็จะอยู่อย่างนี้ จัดแนวกระเป๋าให้ดี จัดทรงให้ดีนะครับ ดันเข้าไปให้สุดนะครับ นี่ พอเสร็จแล้วก็จะได้ทรงแบบนี้นะครับ ด้านข้าง ด้านหน้านะครับ จะอยู่ลักษณะนี้ ต่อมาเราก็จะมาประกอบตัวปิดนะครับ นี่แถบโลโก้ก็ตรงนี้ก็จะมีรูให้ใส่นะครับ เอ่อ ตัวถุงใส่ซองใส่อุปกรณ์เครื่องมือแล้วนะครับ ก็จะตัดด้วยระบบเลเซอร์นะครับ ผูกเสร็จแล้ว ก็อยู่แบบนี้ ปิด แปะเข้าไปอืมก็อยู่อย่างนี้ครับ แต่อย่างนี้เราผูกไม่สวยเราผูกกลับด้านเราผูกใหม่ดีกว่า เอาสวยๆเลย เอาดีๆเลยครับ กลับด้าน นี่ ปิด ปึ้งลงมา ดูอย่างนี้ สวยๆ เดี๋ยวเรามาประกอบเข้ากับ ชุดกันนะครับ กระเป๋า แล้วเราลองเก็บอุปกรณ์ดู พวกนี้ดูครับว่าใส่ได้เยอะแค่ไหนนะครับ ก็จะอยู่อย่างนี้ เสียบ ล็อกเข้าให้ เสียบ ล็อกเข้าให้ สายหลัง อ้อมมาตวัด ล็อกเข้าให้ สายหลังอันนี้นะครับ ล็อกมา ล็อกเข้าให้ นี่ก็จะอยู่อย่างนี้กระเป๋าคาดอก เดี๋ยวเรามาเก็บครับ อันนี้กระเป๋าบัตร ของเราเอง ใส่แล้วหนึ่งใบ กระเป๋าสตางค์ใส่หนึ่งใบ โทรศัพท์ใส่หนึ่งใบ เหลือครับพื้นที่ยังเหลืออยู่เลยครับ เลตเตอร์แมน เปิดเข้าไป ใส่ ใส่เสร็จ ปิด นี่ ไว้ห้อยพวงกุญแจรถนะครับ อันนี้ก็กรุ๊ปเลือดโอนะครับ แปะเอาไว้นะครับ กลางคืนจะ มองเห็นเป็นอินฟราเรดนะครับ มันจะสะท้อนแสงอินฟราเรดนะครับ ถ้าเราไม่เก็บมีดก็ เป็นอุปกรณ์อย่างอื่นก็ได้นะครับ แบบ ไฟแช็กเอย มีดพับสวิตช์เอย หรือไม่ก็เป็นซองแม็กก็ได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็จะมีแผ่นเกราะกันกระสุนขนาด หกคูณหก นิ้วนะครับ สามารถเอามาใส่ กับตัวกระเป๋านี้หนึ่งชั้นก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็เก็บอุปกรณ์ได้นะครับ ในกระเป๋านี้ที่เราเคยรีวิวไปแล้วนะครับ ก็จะมี แผ่นซับด้านในนะครับ แล้วก็จะมีช่อง เก็บของอยู่สองช่องนะครับ เล็กๆ สามารถใส่แผ่น หกคูณหก ได้นะครับ เอาไว้ กันกระสุนนะครับ ใส่ได้นะครับ หกคูณหก แผ่นเพจ นี่นะครับ Toptacpro นี่ จบการรีวิวแล้วนะครับ ของเล่นใหม่แล้วนะครับ อุปกรณ์เก็บเครื่องมือขนาดเล็กนะครับ เดี๋ยวลิ้งก์การสั่งซื้อนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ทางด้านล่างนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ คุณภาพใช้งานได้ดีทีเดียวครับ งานกระเป๋าใบนี้ก็ใช้บ่อยครับ ใช้เอาไปขับรถวิบากด้วยไปอะไรด้วยนะครับ สีก็จะเริ่มซีดนิดนึงนะครับ ก้ามปูนี่ล็อกดีมากเลยนะครับ ไม่ยังไม่พังเลย ก็โอเคอยู่ครับ เก็บของได้เยอะอยู่ นี้ขนาดใส่สามารถใส่อาวุธปืนขนาด ห้า นิ้วได้เลยนะครับ ห้า นิ้ว หก นิ้วใส่ได้เลยนะครับ ใส่ได้เลย ใส่ของได้เยอะมากครับ เคยใส่แบบใส่กล้อง ใส่กระเป๋าตังค์ กระเป๋าบัตร โทรศัพท์มือถือ มีด ใส่ลงไปในที่เดียวเลยครับ กล้อง ตัวจับกล้องก็ใส่ได้ครับ เยอะอยู่ครับ สะดวกด้วยครับ เป็นแถบเวลโครแปะ เนื้อผ้าดีครับ กันที่สำคัญคือกันน้ำ ตัวนี้กันน้ำนะครับ แต่ว่าน้ำอาจจะมีซึมเข้าบ้างทางด้านด้านล่างนี่ครับ อาจจะเป็นละอองครับ ถ้าจะให้ดีนะครับ ให้ชัวร์เลยก็ซื้อสเปรย์พ่นกันน้ำมาพ่นครับ น้ำจะได้ไม่เกาะนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะไม่รู้ว่าเราจะหาอะไรมาเพิ่มนะครับ กับชุดเยี่ยมเรานะครับ เวสเกาะอกครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมนะครับ สวัสดีครับ